สายของคุณแจ็คครับ คุณแจ็คมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงฮะ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวครับ มาพร้อมกับเรื่องของคนรู้จริง มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกันเลยครับ สวัสดีครับคุณแจ็ค
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณแจ็คเราเคยคุยกันแล้วใช่ไหม
อืมหลายรอบเลยพี่
เอ้คนน่าจะคนคนชื่อแจ็คหน้าตาดีทุกคน
นั่นแหละครับ
ครับผม นะคุณแจ็คสบายดีนะ
ดีครับพี่
มาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับ คนรู้จริงเรื่องนี้เกิดขึ้นนานแล้วหรือยัง
อ่าย้อนกลับไปสักประมาณสี่ปีที่แล้วพี่
สี่ปีนะครับ
อ่าฮะ
เกิดอะไรขึ้นเชิญเลยครับ
ก็คือเกิดขึ้นที่จันทบุรีเนี่ยครับ
ครับ
คือ ตอนนั้นผมไปงานศพพอดีเพื่อนเพื่อนคนหนึ่งที่รู้จักกันตั้งแต่สมัยวัยรุ่น
ครับ
นะฮะเสียชีวิต อ่าก็ไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
อืม
ก็ไป ไปงานศพวันนั้นก็คืนรู้สึกจะคืนที่สองแล้วที่ผมไปเพื่อนผมเสียชีวิตจาก การที่ป่วย
ครับ
เนื่องด้วยเพื่อนผมคนเนี้ยชื่อในนั้นเขาเรียกกันว่านารัน
อืม
ชื่อตรัน เสียชีวิตจากการที่เขาป่วยเพราะว่าเขาน้ำหนักเยอะมาก
ครับ
ก็เบาหวานความดันนะฮะโรครุมเร้า
อืม
อ่าฮะก็ คืนไปงานศพก็ไม่ได้มีอะไรพอศพสดเสร็จเขาก็เลี้ยงกันปกติ
ครับ
แล้วบังเอิญวันนั้นคืนที่ไปคืนนั้นเขาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
อืม อืม
ของชอบเลยพี่ก็นั่งอยู่จนเสร็จงานอ่ะก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงอยู่
อืม
แล้วด้านหลังผมก็เป็นกลุ่มของน้องชายกับเพื่อนรุ่นน้องๆของ ผู้เสียชีวิตของนรันนั้นเนี่ย
ครับ
นั่งคุยกันอยู่ คือนรันเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบแต่งรถ
อืม
รถซิ่งแต่เขาเป็นคนไม่ซิ่งเองเพราะเขาตัวใหญ่เขาจะชอบแต่งสวยแล้วเขามีอู่แต่งรถ
ครับ ครับ
ก็จะมีพวกน้องๆวัยรุ่นที่ชอบแต่งรถแข่งรถอะไรเงี้ยเหมือนแว้นน่ะเด็กแว้นมาเต็มเลย
อืม อืม
เขาก็คุยกันว่ารู้ไหมว่าสติ๊กเกอร์พอดีหน้ารถนรันเขามีสติ๊กเกอร์ติดอยู่หน้ามอไซค์เขาอะ
ครับ
ติดเป็นชื่อกลุ่ม ว่ายันเก
อา
เกที่นี่คือเกน้ำมันเกไมอะพี่
ครับ ครับ
ไมวัดอะ
อืม
อ่าถ้าถามก็นั่งคุยว่าเฮ้ยทำไมกลุ่มนี้อะไรเงี้ย
อืม
แล้วน้องเขาก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อก่อนกลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มที่ดังในจันทร์
ครับ
เมื่อย้อนกลับไปสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
มันไม่มีหรอกกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่ตั้งเป็นชื่อกลุ่มอะเด็กแว้นน่ะส่วนมากจะเป็นรถกระบะรถเก๋ง กลุ่มนี้เป็นกลุ่มแรกๆที่ตั้งเป็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์เลย
อืม
แล้วก็บอกว่าแล้วเป็นยังไงเขาก็เล่ากันไปได้มาก็เขาเล่าถึงผู้ก่อตั้งกลุ่มสองคน ชื่อว่าเจกับบี
อืม
อ่าเขาก็เล่าว่าแล้วทำไมกลุ่มนี้ถึงยุบไปแล้วทำไมเหลือนรันมาติดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ครับ
ก็มีน้องคนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยได้ข่าวว่าเจกับบีไปเจอผีหลอก
อืม
ขนาดหัวโกน เละเทะกันเลย
ครับ
ถึงต้องเลิกขนาดขี่เลิกขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย ผมก็นั่งฟังอยู่เพื่อนผมก็นั่งฟังด้วยสักพักนึงก็เล่ากันว่า วันนั้นเขาหนีตำรวจ
อืม
หนีตำรวจเข้าไปใน ใน ในนากุ้งของรุ่นพี่
ครับ
แล้วก็ไปตีกับแบบตีรันฟันแทงอะไรเงี้ย เพื่อนผมก็นั่งฟังอยู่เขาบอกน้าบีนี่ตายเลย
อืม
ไอ้เพื่อนผมนั่งฟังอยู่กำลังกินเตี๋ยวอยู่พี่ เหมือนก๋วยเตี๋ยวแทบพุ่งอ่ะแล้วหันไปบอกเฮ้ย
อืมๆ
พวกมึงรับรู้อะไรมาผิด
อืม
อายุเท่าไหร่กันพวกเองอ่ะ
ครับ
เจ็ดสิบแปดเรื่องนี้มันยี่สิบกว่าปีแล้ว
อา
มันก็ไล่บ่นพวกวัยรุ่นนี้ยาวเลย
ครับ
แล้วบอกนี่เดี๋ยวคนรู้จริงก็เล่าให้ฟัง
เออ ๆ ๆ
แล้วมันก็หันมาทางผม
ครับ
แล้วก็บอกไอ้แจ็คมึงเล่ามันฟังดิ
เออ
ผมก็ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ๆ ครับ
ไอ้วันที่ที่บอกว่าหนีตำรวจเรื่องจริง
ครับ
แต่ไม่ได้หนีเพราะตีรันฟันแทงกับใครนะไม่ใช่เป็นฮีโร่ไม่ได้เลย
อืม
หนีตำรวจเพราะแข่งรถ
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะเจกับบีอ่ะสองคนก็ไปด้วยกัน
อา
หนีเข้าไประหว่างหนีตำรวจอ่ะบีก็บอกเจว่า เฮ้ยเข้าไปนากุ้ง
ครับ
ที่เก้ากันดีกว่า
ครับ
ตำรวจเขาไม่ตามหรอกเพราะมันไกลจากเมือง
อืม
เจอ่ะในใจไม่อยากไปเพราะว่ามีคู่อริอยู่นั่น
ครับ
แต่พี่ว่าไม่มีทางเลือกแล้วว่า
อืม
ถ้าออกมาสายนี้แล้วยังไงที่นั่นน่ะคือที่สุดท้ายที่เราจะเลือกแหละ
ครับ
ถ้าโดนจับแล้วเรื่องใหญ่
อืม
ก็เลยเข้าไปในนากุ้งพี่นากุ้งเนี่ยมันติดห่างจากถนนประมาณสักไม่ถึงกิโลเข้าไปในนากุ้ง
ครับ
แต่ระหว่างทางเข้านากุ้งเนี่ยมันเป็นเลนเป็นทางเฉอะแฉะพี่นึกถึงสมัยยี่สิบกว่าปีแล้วเข้านากุ้งอ่ะ
อืม ครับ
ก็เข้าไปก็ไปเจอ ไปเจอรุ่นพี่ที่เป็นเจ้าของนานั่งอยู่
อืม
แล้วก็โชคดีได้เจอกับคู่อริที่ชื่อหนาน
อ้าว
คู่อริของเจอยู่ตรงนั้นด้วยพอดีเหมือนกัน
ครับ
แต่ด้วยความที่พี่ก้าวเป็นเจ้าของนาเนี่ยเขานั่งอยู่ด้วยเขาก็เกรงใจเกรงใจพี่ก้าวกัน
อา
แล้วพี่ก้าวก็รู้ว่า อ่าไอ้เจกับหนานเนี่ยมีอะไรในใจกัน
ครับ
เขาก็พยายามเคลียร์ให้บอกเฮ้ยไม่มีอะไรหรอก เรื่องที่ทะเลาะกันคือเรื่องผู้หญิงพี่
ครับ
เพราะเจเนี่ยมันติดเจ้าชู้
อืม
ไปไหนก็ไปจีบเขาไว้ทั่ว เวลาเข้าไปหาพี่ก้าวที่นากุ้งเนี่ยแถวนากุ้งก็จะมีร้านขายของชำลูกสาวร้านขายของชำมันสวย
ครับ
เขาเข้าไปจีบไปหยอดไว้อะไรเงี้ย แต่หนานเนี่ยเป็นเด็กเจ้าถิ่น
อืม
แล้วเขาก็มาชอบลูกสาวบ้านนี้เหมือนกัน
อืม
แต่เหมือนว่าเขาจีบสู้เจไม่ได้
ครับ
เขาก็เลยแค้น แต่วันนั้นนะพี่ก้าวเขาก็ชวนนั่งดื่มนั่งกินแล้วก็เคลียร์
อืม
แล้วเขาก็ชวนเจกับบีว่า เฮ้ยไม่ต้องกลับหรอกคืนนี้นอนนี่แหละ
ครับ
พรุ่งนี้ช่วยพี่จับกุ้งด้วย
อืม
คืนนั้นก็นอนเจกับบีก็นอนที่นาพี่
ครับ
ตื่นเช้ามาเขาก็ มีคนมาช่วยจับกุ้ง ก็เสร็จบ่ายๆเสร็จไปบ่อหนึ่ง เจกับบีเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่ไปจับกุ้งไปแล้วแค่ไปช่วยๆอ่ะ
อืม
เขาเข้ามานั่งพักที่นา
ครับ
ที่ขนำในนาพอเข้ามาที่ขนำปุ๊บขนำก็คือไอ้ไอ้บ้านที่อยู่ที่เขาปลูกไว้นะ
ครับ
เล็กๆพอเข้ามาถึงขนำไอ้หนานเนี่ยมันลอยแล้วพี่
อืม
แต่ท่าทีนี่เปลี่ยนเลย
อืม
เข้ามาใจเจเลยพี่มาถึงนี่เอาผ้าชุบน้ำเย็นมาลูบหน้าลูบตาเช็ด
อืม
บอก เรียกเจว่าเฮีย
ครับ
เดี๋ยวช่วยสอนวิธีจีบสาวให้ผมหน่อย เจเขาเออไม่มีเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้กินเหล้ากันแล้วเดี๋ยวคุยกันเนาะ
ครับ
หนานเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเย็นนี้ผมทำกับข้าวมาให้กินเลยนะเดี๋ยวกินกับแกล้มเดี๋ยวคุยกันนะคืนนี้
อืม
ก็ถึงตอนเย็น ก็นั่งหนานก็เอากับข้าวให้กินสองสามอย่าง
ครับ
ก็นั่งดื่มนั่งกินแล้วพักหนึ่งเจก็ขอตัวไปนอนเพราะรู้สึกเหมือนพอกินข้าวกินดื่มไปสักนิดเดียวแล้วรู้สึกว่าง่วงมากก็ขอตัวเข้าไปนอน
อืม อืม
และเจก็บอกว่าตื่นมาตอนสัก หลับไปสักสองสามชั่วโมงตื่นมา
ครับ
แต่ตอนนั้นพอตื่นมาเจบอกว่ารู้สึกว่าตาตัวเองอ่ะมันเริ่มจับโฟกัสไม่ได้พี่
อา
เป็นอะไรก็ไม่รู้
ครับ
เหมือนจับโฟกัสไม่ได้เหมือนคนเมายาหรือเมาอะไรสักอย่าง
อืม
เหมือนเวียนเวียนเวียนหมดเลยก็มาเจอแค่บีนั่งอยู่
ครับ
ก็บอกบีว่าเฮ้ยเรากลับบ้านกันเถอะ ออกมาตั้งคืนแล้วไม่ได้บอกที่บ้านเลย
อืม
บีก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวค่อยกลับเนี่ยพี่ก้าวเขาไปหาปูท้ายนาอยู่
ครับ
ส่วนหนาน่ะกลับไปนานละ
อา
เจก็บอกว่า แล้วแล้วทำอะไรอยู่อ่ะเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่เหล้าหมดแล้วเดี๋ยวเนี่ยใช้เด็กไปซื้ออยู่
อา อา
บีบอกว่าใช้เด็กเด็กไปซื้อตอนนั้นฝนตกพรำๆด้วยนะ
ครับ
แต่บีบอกเจว่าเนี่ยใช้เด็กไปซื้อ เจก็ถามว่าเด็กที่ไหน
เออ
ไอ้บีก็ถามบอกว่าลูกใครก็ไม่รู้ลูกคนงานเนี่ยมั้งมาจับกุ้งอะไรเงี้ยอายุสิบเอ็ดสิบสองใช้ไปซื้ออยู่
อาๆ ครับ
ผ่านไปไม่นานพี่ไม่ถึงสิบนาทีเด็กคนนี้ก็มา
อืม
มาถึงก็ยื่นเหล้าขาวให้ขวดนึง
ครับ
แล้วก็เอาตังค์แบงค์ร้อยที่ให้ไปคืนมา
อืม
บีก็บอกเอ้าเฮ้ยแล้วไม่จ่ายค่าเหล้าก็เหรอบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวน้าช่วยพาหนูกลับบ้านหน่อยนะส่งหนูกลับบ้านหน่อย
อืม อืม
บีก็บอกเออเออเดี๋ยวนั่งก่อนไว้เดี๋ยวฝนซาเดี๋ยวค่อยกลับ
ครับ
ไอ้บีก็นึกว่าเป็นลูกเป็นหลานแถวเนี้ยเจก็เออก็นั่ง กำลังจะนั่งดื่มนั่งกินกันเจก็พยายามรบเร้าอยู่ว่าเฮ้ยกูว่ากลับบ้านเถอะวะยังไงก็กลับบ้านเถอะ
ครับ
บีก็บอกเดี๋ยวรอพี่ก้าวก่อน
อืม
เอางี้มึงตกปลาพลางๆก่อน กระหน่ำเนี่ยพี่มันเป็นกระหน่ำบนบุกปลูกไว้บนบ่อพักน้ำที่เข้ามาจากทะเลฮะ
อืม อืม
เวลาน้ำขึ้นมันก็จะใกล้ๆปิ่มๆแต่เวลาน้ำลงมันจะเห็นเลน
ครับ
ตอนนั้นน้ำมันเริ่มขึ้นมันก็นั่งตกปลา
ครับ
ด้วยร่องไม้ตรงกระหน่ำอะพี่
ครับ
มันจะมีร่องไม้ปลูกก็เอาเบ็ดหย่อนเบ็ดกระป๋องหย่อนไป นั่งสักพักก็เหมือนมีปลากระตุกกินเบ็ด
อืม
ระหว่างที่กระตุกเบ็ดก็ดึงขึ้นมาแต่ดึงแล้วไม่ขึ้น
ครับ
มันเหมือนมีอะไรหน่วงหน่วง
อา
ด้วยความที่ไฟในกระหน่ำพี่มันเป็นไฟแรงเทียนอะไฟดวงเทียนอะแบบห้าวัตต์มันก็มองไม่เห็นข้างล่าง
อืม
ก็เลยเอาตะเกียงจุดมาดู
อืม
พยายามส่องดูว่าติดอะไร
อืม
พอส่องไปนั้นน่ะ เจมันทิ้งตะเกียงปุ๊บ
อา
แล้วร้องโอ้ย
อา
วิ่งออกมานอกกระหน่ำบียังไม่รู้เรื่องเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ อา
แต่เจวิ่งไอบีวิ่งตามเลย
ครับ
ก็ถามเฮ้ยเป็นไรเป็นไรเจก็ยังไม่พูดเลยบอกบีมึงสตาร์ทรถสตาร์ทรถระหว่างสตาร์ทรถพี่ไฟมันก็ฉายไปที่ข้างล่างกระหน่ำไอ้สิ่งที่มันเห็นก็คือมันมีร่างคนคนหนึ่งกำลังนั่งกินปลาอยู่ปลาดิบๆพี่
อา ครับ อา อา ๆ ๆ
นั่งจับจับจับแล้วก็ไอ้เด็กคนนั้นน่ะมันก็ยืนอยู่หน้ากระหน่ำเจมันก็ถามว่าเฮ้ยบ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหนพาไปบ้านหน่อยเร็วๆแต่ระหว่างที่เจท่านพูดท่านจบจากเด็กที่ยืนอยู่เนี่ย
อา ครับ ครับ อาอา
ร่างมันเริ่มเหมือนเปียกน้ำขึ้นมาพี่แล้วตัวมันก็ซูบลงซูบลงซูบลง
ครับ
พอเจอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันไม่ใช่คนละ
อา
สองคนเนี่ย ซัดรถออกมาเลยแบบ
ครับ
บิดออกมา ด้วยความที่ทางฝนตกเป็นเลนก็ทั้งล้มลุกคลุกคลาน และระหว่างนั้นไอ้เด็กคนนั้นก็วิ่งตามหลังมาพี่
ครับ
นะพาหนูกลับบ้านหน่อย
อุ๊ย ครับ
พาหนูกลับบ้านหน่อย
อา
นะพาหนูกลับบ้านหน่อย
ครับ
ไอ้บีเป็นคนขี่ก็อัดอู้เลย เจซ้อนท้ายมาก็บอกและระหว่างที่ซ้อนท้ายมานอกจากเด็กคนที่วิ่งตามพี่
อืม
เจนบอกว่า หันไปทางไหน
อา
ก็เจอแต่ใครนักไม่รู้
เฮ้ย
ยืนอยู่ตามทาง
อา
คือสภาพไม่ใช่คนนะพี่
ครับ ๆ
มันไม่สามารถอธิบายได้ระหว่างทางเกือบกิโลที่ออกมากว่าจะถึงถนนนะ
อืม
เจอเต็มสองข้างทางเลย
ครับ
แต่แต่ไอ้จุดนั้นในจุดเดียวคือเด็กที่วิ่งตามอ่ะ จนหลุดมาถึงถนนนะเด็กถึงหายไป
อืม อืม
เลี้ยวซ้ายไปที่ท่าเรือ
ครับ
ติดทะเล
อา
เลี้ยวขวาเข้าเมืองจันทร์ แต่เข้าเมืองจันทร์เนี่ยประมาณเกือบสิบโล
ครับ
ท่าเรือเนี่ยประมาณไม่ถึงโลเห็นไฟท่าเรืออยู่
อา
สองคนตัดสินใจว่าไปที่ท่าเรือก่อนเพราะกลัวว่าน้ำมันรถจะหมด
ครับ
เลี้ยวซ้ายไปที่ท่าเรือเพื่อจะหาน้ำมันเติม
อืม
ก็ไปเจอปั๊มหลอดอะพี่
ครับ
ปั๊มหลอดหมุนๆ ก็ขอเขาเติมมันเมื่อก่อนสี่สิบบาทนี่ก็เต็มถังแล้ว
อืม
ระหว่างเติมมัน ก็ปั๊มหลอดเนี่ยมันก็อยู่ห่างจากท่าเรือไม่ถึงประมาณไม่ถึงสักสี่ห้าสิบเมตรอ่ะ ก็บอกเดี๋ยวไปพักท่าเรือก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยตั้งหลักกันว่าจะเอายังไง ระหว่างพอไปถึงท่าเรือพี่
อืม
ก็เจอกลุ่มวัยรุ่นนั่งดื่มกันอยู่
ครับ
ก็เข้าไปหาเขาเลย พี่พี่ผมขอนั่งอยู่กับพี่ได้ไหม
เออ
นั่งนั่งตกปลานั่งดื่มอยู่
ครับ
เอาสิเขาก็บอกเอาสิ เราก็เห็นท่าวัยรุ่นก็ถามเจว่าเป็นอะไรกันมา
อา ๆ
เจอผีหลอก
อา
เขาบอกผีอะไรผียังไง
ครับ
บอกผีเด็กผีผู้หญิงผีอะไรเต็มไปหมดเลยตรงนากุ้ง
อืม
ระหว่างนั้นนะก็มีวัยรุ่นคนหนึ่งกำลังนั่งกระดกเหล้าอยู่
ครับ
แต่พอกระดกเหล้าปุ๊บ ไอ้บีที่นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์พี่ตะโกนเรียก ไอ้เจมึงมามึงมามึงมาเร็วๆมึงวิ่งกลับมา
เฮ้ยเฮ้ย เออ ๆ
เพราะสิ่งที่บีมันเห็นนะคือเหล้าอ่ะน้ำที่กินเข้าไปมันพุ่งออกมาจากคอพี่
ว้าย หมายถึงว่าเขากินไปปุ๊บ แล้วก็พุ่งออกมาจากคอเลยเออ
พุ่งออกมาแล้ว เจมันก็เห็นระหว่างนั้นเหมือนกัน
โอ๊ย
มันรีบวิ่งกลับมาเลย
ครับ
วิ่งกลับมาขึ้นรถสองคนก็ซัดกลับมาจันทบุรีกับขับรถขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา
ครับ
แล้วระหว่างทางเจมก็เอาหน้าซุกหลังบีมาตลอดทางไม่กล้ามองอะไรเลย
อืม อืม
พร้อมบอกว่าลืมตาขึ้นมาก็เห็นอะไรนะไม่รู้อยู่แถวริมทางเต็มไปหมด
โอ้โฮ โอ้โฮ ครับ
จนกลับมาที่บ้าน เจจับไข้ไปอาทิตย์
อา
ป่วยจริงๆ
ครับ
แต่ไม่ได้หัวโกนพี่
ครับ
หัวงอกขาวเต็มไปหมดเลย
เออ
แล้วพี่ก้าว
ครับ
พี่ก้าวที่เป็นเจ้าของนากุ้งอ่ะเขาเพิ่งมารู้เรื่องที่หลังว่ามันป่วยก็เลยมาเยี่ยมที่บ้าน
อืม เออ
จะถามว่าเจออะไรเป็นอะไร
ครับ
ก็เล่าให้เขาฟังว่าเนี่ยมันเจอผีเจออย่างนี้อย่างนี้มา
อา
เขาบอกอืม ตอนแรกอ่ะพี่ก้าวเขาบอกว่าตอนแรกกูก็นึกว่ามึงอ่ะไปเอาเหล้าจากศาลมากิน
อา
ก็เลยโดนหลอก
ครับ
แต่พอพอกูถามเรื่องใจหนานจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่นั้น
อา ๆ
ปรากฏว่าหนานเนี่ย พ่อเนี่ยเขาเป็นเจ้าของเรือที่ออกไปหาเรือประมง
ครับ ครับ
ก็มีลูกน้องเรือประมงที่เป็นคนต่างด้าว
อืม
เราด้วยความที่แค้นเจอยู่แล้ว
ครับ
ว่าสักวันหนึ่งถ้ามีโอกาสอ่ะกูต้องเล่นมึง
อืม
เขาก็เลยเอาลูกน้องเขมรเนี่ย เหมือนว่าทำของใส่เจพี่
อา ๆ ๆ
ไอ้ผ้าที่เอามาเช็ดหน้าเช็ดตาเนี่ยเขาก็ใส่อะไรมาไม่รู้
ครับ อ
กับืข้าวที่ทำให้กินเนี่ยก็ใส่อะไรมาไม่รู้
ม เออ
พี่ก้าวบอกรู้แค่ว่าถ้าทุกครั้งที่มึงจิตตกทุกครั้งที่มึงป่วย
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่มึงไม่ดีมึงจะต้องเห็นสิ่งเหล่านี้
อ๋อ เหมือนกับเขาเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างมา มาใส่ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เออๆ
อ่า
ๆ ๆ ๆ ๆ
เสร็จปุ๊บ
ครับ
แล้วถามจะแก้ไงพี่
ครับ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอไอ้ลูกน้องเขมรเนี่ยอีกประมาณอาทิตย์กว่ามันก็เรือเข้าแล้ว
ครับ
เดี๋ยวถามมันดูว่าแก้ไง
อืม
แต่เจ้ากรรม อาทิตย์กว่าเรือเข้ามาจริง
ครับ
แต่ลูกน้องเขมรเนี่ยมันหนีกลับบ้าน
อืม อ้าว
เพราะว่ามันก็ทะเลาะกับคนในเรือมา
อา
เขาแก้ไม่ได้
ๆ ครับ
ระหว่างที่เล่าเสร็จพี่ไอ้บีอ่า บีกับบอยเรื่องเรื่องเรื่องบีไอ้บีเนี่ยคือไอ้บอยเพื่อนผม
อืม ครับ
บอกเด็กพวกนั้นว่า มึงรู้ไหมทุกวันนี้ไอ้บีเนี่ยอยู่ไหน
อืม
ไอ้บีเนี่ยมันเป็น messenger อยู่กรุงเทพ
ครับ
แล้วมึงรู้ไหมไอ้เจเนี่ยไม่ได้หัวโกนนะ
อืม
มันหัวงอก
ครับ
แล้วก็หันหน้าชี้ไปทางผม
อา
ก็ไอ้คนที่เล่าให้มึงฟังนี่ไง
เฮ้ย คือมันเป็นเรื่องของเราเหรอ?
ผมบอกพี่ มันเป็นเรื่องของผม
เออ
ผมเนี่ยคือแจ็ค
เออคือ
แจ็คเนี่ยคือเจ
คือคนรู้จริงเนี่ยไอ้ไอ้คนอื่นที่เขาได้ยินได้ฟังมาว่าเอ้ยเจออะไรอย่างนั้นไม่ใช่นี่โทษนะฮะกูเนี่ยเจอมาจะจะ
ผมแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วแล้วทำยังไงอ่ะหมายถึงว่า จากเออเออ
ก็ ก็หลังจากนั้นสักประมาณสองสามเดือนผมก็ไปหาพระอาจารย์ที่เคารพ
ครับ อืม ครับ
อยู่วัดหนึ่งที่จันทร์เนี่ยตอนนี้ท่านละสังขารแล้ว
อ่า
เป็นพระพระอาจารย์องค์เดียวกับที่ พ่อของคุณบอลไปหาแหละนับถือกันนี่แหละ
ครับครับ
ท่านก็ทำของอยู่ ท่านมีเครื่องรางอยู่ชนิดหนึ่งใช้คำว่ากงกระเด็นกับเช่นหมาก
อ่า ครับ
ยายผมเนี่ย ไปวัดนี้แต่ตั้งแต่ผมเด็กๆแล้วพาผมไปวัดนี้ตลอด
อ่า อ่า
ผมก็ไม่รู้ทำไง ผมก็ไปเอาไอ้ไอ้กงกระเด็นเนี่ย
ครับ
มาเผาไฟแล้วฝนน้ำกิน
เออ
หวังว่ามันจะดีขึ้น
เออเออ
มันถามว่าดีขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะพี่มันก็ไม่ได้เห็นขนาดนั้นตลอด
อืม
จนมาเมื่อ ผมเพิ่งมาบวชตอนอายุสามสิบกว่าเนี่ย
ครับ
ก็ถามพระอาจารย์ตอนบวชว่ามันจะมีอะไรแก้ไข
ครับ
ท่านก็บอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดคือ ถ้าเห็นก็ทำเป็นไม่เห็นซะ
อ่า
เพราะถ้าเห็นแล้วยิ่งบอกว่าเราเห็นหรือรับรู้อ่ะมันเหมือนเป็นการผูกจิต
ครับ
ยิ่งต้องไปรับรู้อะไรจากเขามามาก
โอ้โห โอ้โห
ๆถึงตอนนี้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วพี่แม้กระทั่งแม่ผมแม่ผมก็เป็นแฟนรายการพี่นะ
อืม ครับ
ที่ผมมาเล่าเนี่ย
ครับ
คราวนี้ก็ไม่ต้องสงสัยแล้วทำไมผมถึงเจอผีบ่อยๆผมบอกแล้วผมผมเจอผีบ่อยมากในชีวิตแต่ผมไม่ค่อยเจอผีหลอกเท่าไหร่
อ่า เหมือนกับเจอเจอเจอผีในเหมือนกับเขาใช้ชีวิตของเขาแล้วเราเห็น
ใช่ครับ
โอ้โหเฮ้ย เออจากเหตุการณ์นั้นอืมอืม
ก็ วันนั้นสักสองเดือนที่แล้วที่ผมบอกพี่ว่า
ครับ
วันนั้นที่พี่ไม่อยู่แล้ววี่เป็นคนจัดรายการแล้วผมเป็นคนเล่า
อืม ครับ
แล้ววี่อวยพรว่าให้ผมเจอผีบ่อยๆนะจะได้มีเรื่องมาเล่า
ครับ เออ
หลังจากนั้นไม่เกินสองอาทิตย์ผมก็เจอหน้าปากซอยบ้านนะพี่
อืม
ผมป่วยไปอาทิตย์เลย
เออ จากเหตุการณ์นั้นอะนะ
ก็ตอนนี้ก็ยี่สิบสี่ปีแล้วพี่ที่ผมเจอผีมาที่ผมไปเล่นตีเมืองกาญที่อยู่ไหนก็เนี่ยผมก็เจอเพราะผมก็เพราะเรื่องเนี้ย
เออ ครับ อืม
อย่างอย่างอย่างบ่าวตูนเนี่ยเขาเจอเขาจะมีคาถากำกับว่าเขาจะเห็นหรือไม่เห็นต้องท่องคาถา
อืม ครับ
แต่ผมไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะท่องอะไรเลยพี่
เราไม่รู้ไม่ได้ร่ำเรียนมาอะไรทางนั้นน่ะใช่ไหม
อ่าแล้วคนที่ทำของใส่ผมก็ไปไหนเราก็ไม่รู้
เออ คนที่ทำเนี่ยเขาจะน่าจะเอาออกง่ายกว่าแต่เขาเขาไม่ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ยนี่แบบโอ้โหเฮ้ยไอ้ผ้าที่เอามาเช็ดเนี่ยน่าจะเป็นอะไรนะดินจากป่าช้าดินฝังเอ
ใช่ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
อน่าจะอย่างนั้นน่ะ
แล้วเขาเป็นเขมรน่ะ เราก็ไม่รู้แล้วของที่ทำให้กินน่ะบอยยังได้อานิสงส์ไง
ครับ เออ ครับ
จากการที่กินของร่วมกับผม
เออ ที่สำคัญคือของที่เรากินเข้าไปอ่ะ อะไรวะ <chuckles> เออ
นั่น <laughs> มันเป็นกับแกล้มพี่ก็เหมือนเป็นแกงป่าอะไรพวกนี้ที่เขามาทำให้กินอ่ะ
ครับ เท่ากับว่าวันนั้นที่เราเจอเนี่ย คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เห็น และเหล้าที่เรากินเข้าไปอีก
โหพี่วันนั้นที่เห็นนะระหว่างสองข้างใช้คำว่าไม่รู้ว่าไหนผีไหนคนเป็นเดือนอ่ะ
ครับ อืมอืม ๆ ครับ
เจอหน้าบ้านหน้าปากซอยทางเข้าบ้านอ่ะ
เออ ครับ
เจอคนมาโบกมืออ่ะ เจอคนโบกมือเรียกอ่ะ
เออ ครับ
ตอนนั้นผมก็ไม่รู้ไงว่าเป็นมีอะไรเกิดขึ้นแบบ
คือ อืม ครับ
แทบไม่รู้ว่าไหนผีไหนคนแล้วเลิก
เออ
ขี่รถกลางคืนไปนานๆเลยจริงๆแบบเลิกแว้นเลยอ่ะ
ครับ ครับ เออ
เพราะมันออกมากลางคืนไม่ได้อ่ะ
เข้าใจ เข้าใจอารมณ์นั้น เข้าใจอารมณ์นั้น แต่อยากจะบอกว่า เฮ้ย คุณแจ็คเล่า เล่า เล่าแบบเนี้ยเจ๋งดีนะครับ คือปูมาเป็นอีกทางหนึ่ง แต่ทั้งหมดแล้วที่เล่ามาคือ จริง ๆ แล้วคุณแจ็คจะเล่าแบบ เฮ้ย พี่ผมไปเจอเรื่องนี้มา เล่าไปจะช็อต ๆ ในนามของคุณแจ็คเองก็ได้ แต่คุณแจ็คใช้วิธีการเล่าอีกแบบหนึ่ง เออ ดีที่ ซึ่ง อ๋อ ทำไมคุณแจ็คถึงผมหงอก เพราะเรื่องนี้
<laughs> ตอนนี้เต็มหัวเลยพี่ทั้งหัวเลย
เออ นะ คือเหตุการณ์นั้นเลยใช่ไหมครับ?
นะฮะ
เออ เออ ๆ ๆ โอ้ น่ากลัว
ก็วันวันนี้ผมผม
ครับ ครับ
โพสในเฟซว่าจะได้เล่าเรื่องในรายการว่าคุยกับเจกไว้แล้ว
อืม ครับ
แล้วก็มีพอดีคุณวาเขาแชร์เฟซผมไป
อืม ครับ
ก็มีคน add เฟซผมแล้วคนที่เคยเล่าฟังผมเล่าเรื่องเนี่ยส่วนมากจะถามว่าทำไมพี่เจอผีบ่อยจังเลย
อืม ครับ ครับ
เนี่ยฮะผมก็บอกว่าทำไมผมถึงเจอผีบ่อยจังเลย
เนี่ยเหตุผลเลย ง่าย ๆ เลย เออ
แล้วมีมีมีน้อง น้องสองสามคนสองสามคนแล้วพี่ไม่ใช่คนเดียวสองสามคนเลยนะที่
ครับ
add เฟซหาผมแล้วคุยกับผม
ครับ อืม
พี่ทำไงถึงจะได้เจอผีแบบพี่
ครับ
ผมอยากจะบอกว่าเจอผีนะน้องไม่ใช่ดารามันไม่ได้มีความสุขหรอกเวลาเจอ
เออ ใช่ไหม แล้วก็จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่อง <tsk> มันเป็นเรื่องของจิตคนด้วย ที่ ที่แบบ เฮ้ย ไม่ใช่ว่าจะทำอย่างงี้แล้วจะเห็นแบบทุกคนนะ แต่ผมว่าด้วยจังหวะ
นะฮะ
ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณแจ็คโดนน่ะ เออ บวกกับของที่เขาทำ ไม่รู้มัน มัน มัน มันแรงในระดับไหนไง ถึงทำให้คุณแจ็คได้เห็นได้เจออะไรอย่างเงี้ย เออ นะแต่ฟังแล้วตื่นเต้นดี
ก็สอง สองสองสามที่แล้วมั้งที่คุณวันมาเล่าที่บอกว่าที่เขาก็พี่เจเนี่ยพี่เจเนี่ยผมบอกเลยว่าพี่เจที่คุณวันเล่าเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
อยู่คนละซอยกับบ้านแม่ผมเอง
อ้าว รู้จักกันเหรอ?
ไม่ไม่ไม่รู้จักแต่ผมรู้ว่าเขาเป็นใครอยู่คนละซอยที่ที่คุณวันพูดถึงเนี่ย
อืม อ๋อ อาๆ
ส่วนตัวผมไม่รู้จักแต่น้องผมหลานผมรู้จัก
ครับ ครับ ๆเออ
เขาบอกแล้วผมดีใจว่าเขาบอกว่าเนี่ยเขาจะได้แก้ได้แต่ผมผมฟังเรื่องเขาแล้ว
อืม ครับ
ผมไม่แก้แล้วที่เขาต้องสูญเสียขนาดการได้ยินหรือต้องเป็นอัมพฤกษ์ถึงห้าหกเดือนอะไรเงี้ย
อืม ครับ
ผมยอมเป็นอย่างนี้ไปดีก็ได้
เออ นะฮะ อา ได้ครับคุณแจ็ค ขอบคุณมากสำหรับเรื่องนี้คนรู้จริง คือตัวของคุณแจ็คนั่นเอง
ครับ ครับผม
นะฮะ มาสร้างความตื่นเต้นให้เราในค่ำคืนวันนี้ ขอบคุณมาก ๆ เลยคุณแจ็ค
อ่าอากาศเย็นยังพี่กรุงเทพ
ยังครับผม ร้อนเหมือนเดิม
อ่าจันทบุรีเริ่มมีแล้วครับเริ่มมาแผ่วๆแล้วครับ
ครับ ต่างจังหวัดเริ่มมาแล้วนะฮะ
อ่าฮะอ่าฮะเทคแคร์นะครับพี่คร
ได้ครับผม ขอบพระคุณมากคัรับ
บ ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ